ยังแรงอ่ะเดินยูวิความหมายคืออะไรนะไม่สอบดังดักมันแตกหัวเลยข้าเร็วเออข้าวเรยมเรียนก่อนไหมครั้งแรกนะโอเคเอ้าพี่มีเวลาให้หนึ่งยกสามนาทีทำอะไรฟังนะแล้วถ้าพี่เข้าไปต้องเดี๋ยวไมยา่นิดนึงนะชนมั้ยเอาบ่อยกรรมการก็บ่อยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย

มาไปพังนะรุ้ยอาครับหัวกระเซิงหมดแล้วครับตอนนี้ไปเซ็ตผมไปสวยเอาเร็วๆลุยเลยไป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 เลยแล้วรออะไรรู้โยแยบโยแยบโยแยบเลยโยแยบโยแยบเลย ไมโอเคไหวไหมะ่ยไหวไหมไหวจะเหนื่อยเอาพักก่อนแป๊บนึ่แกผมไม่หูได้ไหมมาแล้วาลสู้ลูกสู้ป้หมดแล้วหมดแล้วทันทีหมดแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วไม่มีแรงแล้วถึงเวลาของเราแล้ว ข้าวค่ะใส่เหล็กอะข้าวมากเลยนะลูกนะลแต่ด้วยก็อย่ามา้องไไหมกินกสุดตังค์อ้าวจบแล้วจังพี่จังจังยังจังจังงงจังงงจังจังจังเติมมังหน้าก่อนพี่อ๋อขอังจงหน้าก่อนใช่งังจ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 ังงงเััดจจงกันรงงงงงงง่่

ไม่ออกทีทีทีไปเดียวไมกออกทีทีม้กองนั่นแหละไม่ออกที้อั่นแหะเอาลุ้เอามุ้นยอมาเอาลุ้เอาลุอนไม้ายอมอยอมปวดอนเอายอมไมบอกรหอโอเคโอเคโอเคเขายอมยอมหรอเกไดขึ้นไ้ไโอเคโอเคอะไรเกิดขได้โอเคขอบคุณมากๆเขกองเขาผองเขากอเขามากขอบคุณมากขอบคุณมากรายการขอตัวน้องตัวน้องวัน บอกคุณพ่อท่านพูดเลยนะโอเคโอเก๋ของผมครับอะไรเกิดไม่ได้นะพี่ผู้หญิงเราเมราะความสนุกก็ความาเป็นเชิญครับไม่เอาแบบว่าตบอบกันหน้างานไม่เอาโลยไปกระชากหัวกันอยู่อย่างงี้ยไม่ได้ที่ร้านใครห้ามตบกันค่ะใครตบกันตบเองค่ะไปไรครับแต่ผ่านได้วไปไหมครับผมหายใจไม่ออกเลยหายใจไม่ออกเด้วยดิโอ้ตายแล้ว เอ้ยหมดเวลาเลยคุณงานับแลงวอยู่ครับเมื่อกี้มวยหญิงมวยหญิงเป็นไงบ้างครับอุตส่าห์ลุดเลยไหมมันตกกันเลย